ก่อนที่ Google จะพังงาดขึ้นมาเนี่ย คนที่เป็นอภิมหาเศรษฐีมาก่อน ที่เป็นคู่แข่งของบิลเกตส์เนี่ยคือพ่อของเดวิดเอลลิสันนะฮะ พ่อของเดวิดเอลลิสันคือลอเรนซ์เอลลิสัน ลอเรนซ์เอลลิสันเป็นเจ้าของ Oracle ลอเรนซ์เอลลิสันรวยมาก แล้วลอเรนซ์เอลลิสันเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบแข่งเรือ เสร็จแล้วเงินทองที่เขาเหลือเนี่ยเขาก็ให้ลูกเขาเนี่ยแหละมาใช้ในการทำธุรกิจที่ตัวเองนั้นชื่นชอบนะฮะพูดถึงวันพ่อแห่งชาติในวันพรุ่งนี้เนี่ยแน่นอนเดวิดเอลลิสันเนี่ยต้องขอบคุณบิดาของตนเอง ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสในการเอาเงินของพ่อเนี่ยมาลงทุนในการทำธุรกิจอื่น คราวนี้ในช่วงระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาเดวิดเอลลิสันเนี่ยเขาได้เอาบริษัท Skydance ของเขาเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นจากลูกสาวของ Summer Redstone นะฮะ Summer Redstone เนี่ยเป็นผู้บริหาร Viacom แล้วก็ CBS Paramount นะฮะเครือข่ายนั้นทั้งหมด CBS เนี่ยเป็นหนึ่งในสถานีโทรทัศน์หลักในสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในฟรีทีวีหลัก ซึ่งอยู่มาอย่างยาวนาน แล้วก็ตระกูลของ Summer Redstone ซึ่งเป็นอภิมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของ Summer Redstone เป็นตำนานตายไปแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นคนซึ่งทิ้งมรดกไว้ให้กับลูกสาว ลูกสาวที่ขึ้นมาแทนเนี่ยมีชื่อว่า Shari Redstone นะฮะ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Shari Redstone เนี่ยเขาก็เลยเอาบริษัทของเขานะฮะซึ่งก็คือไอ้ Paramount ซึ่งเป็นเจ้าของช่องทีวี CBS เนี่ยนะฮะ CBS ก็เป็นหนึ่งในทีวีหลักอะเหมือนกับ 3579 ของไทยเนี่ย Shari Redstone ก็เลยเอาไปขายให้กับลูกของ Larry Ellison นะฮะ Shari เนี่ยขายให้กับเดวิดนะฮะคราวนี้เดวิดเอลลิสันปรากฏว่ารอบล่าสุดเขามีความทะเยอทะยานที่จะเข้าไปถือหุ้นเพิ่มเติม เขาไม่ได้ต้องการแค่สถานีโทรทัศน์ CBS แล้วเขาต้องการที่จะเป็นเจ้าของ Warner Brothers Studios นะฮะเพราะฉะนั้นรอบล่าสุดเนี่ยมันก็เลยมีความพยายามของทางบริษัทแม่ของ Warner Brothers Studio เนี่ย Warner Brothers ก็ผลิตหนังให้เราชม เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ไตรภาคของแบทแมนคริสโตเฟอร์โนแลนยันภาพยนตร์รอบล่าสุดที่เป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันผู้ลี้ภัยที่พระเอกสุดหล่อที่มาแทนที่คนเดิมของผมเฮนรี่แคเวลทั้งหมดนั้นนะก็อยู่ภายใต้ Warner Brothers ซึ่งทำร่วมกับอีกสตูดิโอหนึ่งซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกัน ซึ่งนำเนื้อหามาแพร่ภาพต่อใน สมาร์ททีวีผ่านแพลตฟอร์มซึ่งมีชื่อว่า HBO Max นะฮะ ถ้าเป็นในเอเชียจะเป็น HBO Go ก็ในบริษัทของ Warner Brother เนี่ยมีทั้งห้องสมุดอาร์คายภาพยนตร์ มีทั้งสตูดิโอ มีคอนเทนต์ มีการให้บริการในการแพร่ภาพแบบสดและแบบเทปเขาเรียกว่ามีสตรีมมิ่งทั้งไลฟ์แล้วก็คอนเทนต์ที่ซื้อทั้งหมดเนี่ยทั้ง HBO Max แล้วก็ทั้ง Warner Brother เนี่ยเป็นทรัพย์สินเป็น asset ที่ลูกของ Lawrence Ellison เนี่ยอยากได้ เพราะว่าลูกของ Lawrence Ellison เนี่ยนะฮะเป็นคนซึ่งเกิดมาโดยที่คาบช้อนเงินช้อนทองมา คือลูกชายซึ่งเป็นหัวแก้วหัวแหวน จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ว่าไอ้เดวิดเอลลิสันเนี่ยคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของจริง คือหมายความว่าอยากได้ CBS พ่อจัดให้ อยากได้ Warner Brother พ่อจัดให้ อยากได้ HBO พ่อไฟเขียวเดวิดเอลสันเนี่ยต้องการ Warner Brother และต้องการ HBO Max ก็เสนอซื้อบริษัทแม่ของ Warner Brother เนี่ยคือ Warner Brother Discovery WBD คือบริษัทแม่ของ WB ถ้าท่านผู้ชมถามว่าใครคือเจ้าของบริษัทแม่ของ Warner Brother เนี่ยคำตอบคือบริษัทซึ่งมีชื่อว่า Black Rock มี Vanguard ด้วยประเด็นคือว่าเดวิดเอลสันอยากได้ สิ่งที่เปิดโอกาสให้มีการเรียกว่าแข่งกันเสนอซื้อในรอบนี้ ก็เพราะความพยายามของเดวิดเอลสันนี่แหละ ซึ่งทำให้ทาง WBD เนี่ยเสนอขาย Warner Brother และ HBO Max เนี่ยออกมาให้กับ suitor รายอื่น หรือผู้ซึ่งต้องการซื้อรายอื่น เพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทเคเบิลซึ่งมีชื่อว่า Comcast ซึ่งเป็นเจ้าของช่องฟรีทีวีอีกช่องหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า NBC Comcast เป็นเจ้าของสตูดิโออยู่แล้วด้วยแห่งหนึ่งก็คือ Universal Studio Comcast เป็นเจ้าของ NBC อยู่ด้วย Comcast เป็นเจ้าของ NBC Universal Comcast เนี่ยเจ้าของใหญ่คือตระกูลของ Brian Roberts และพ่อของ Brian Roberts นะฮะพ่อของ Brian Roberts เนี่ยและตัวลูกอะตัว Brian Roberts เป็นผู้ซึ่งถือหุ้นใหญ่ใน Comcast เป็นบริษัทเคเบิลรายใหญ่อันดับต้นๆในสหรัฐ แล้วก็มีเงินมาซื้อ Universal มาซื้อ NBC และตอนนี้เขาก็เตรียมอยากที่จะซื้อ HBO Max แล้วก็ Warner Brothers ด้วย เพราะฉะนั้นในความพยายามที่จะแข่งขันในการซื้อในรอบนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่าง Netflix ซึ่งมีเงินสดเยอะมาก Netflix เนี่ยรวยระดับ top ของโลกนะฮะที่เราดูกันอยู่เดือนละ 500 บาทเนี่ยซึ่งคุ้มมากนะฮะผมดู Homeland เนี่ยดูไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยติดงอมแงมเนี่ยนะฮะก็ดูใน Netflix Netflix ก็เตรียมเอาเงินสดมาซื้อแข่งกับ David Ellison เพราะว่า HBO Max เป็นคู่แข่งกับ Netflix เพราะ Netflix ต้องการซื้อด้วยในรอบนี้ Skydance ของ David Ellison เนี่ยก็จะเอา Paramount ซึ่ง Skydance ถือหุ้นอยู่ด้วยเนี่ยมาซื้อ HBO Max แล้วก็ Warner Brothers ส่วน Comcast ของ Brian Roberts ก็จะเข้ามาพยายามที่จะซื้อเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นการแข่งขันระหว่างกัน 3 ค่ายนะครับเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ประมาณนี้นะส่วนข้อมูลเสริมที่ท่านผู้ชมอาจจะสนใจนะครับที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่ได้อธิบายมากก็คือว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยบริษัทซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ WB อีกทีนึงเนี่ยมันก็ต้องร่ำรวยมากใช่ไหม คนอาจจะมีคำถามอยู่ว่าเฮ้ยตระกูลไหนเป็นเจ้าของบริษัท Warner Brother Discovery มันต้องมีตระกูลใหญ่เป็นเจ้าของ จริง ๆ มันไม่ได้มีตระกูลใหญ่เป็นเจ้าของ ก็คือว่าตอนนี้อย่าง CBS เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตระกูลของ Lawrence Ellison นะฮะหลักๆ ตอนนี้นะฮะ Paramount จาก Redstone ก็เข้าไปสู่มือของ Ellison ถ้าเป็น NBC Universal อยู่ใต้ Comcast Comcast ก็อยู่ใต้ตระกูลของ Brian Roberts เศรษฐีในสหรัฐที่ถือหุ้นในแบบที่เป็นธุรกิจครอบครัวแบบนี้ก็มีเยอะ แต่ว่าในกรณีของ Warner Brothers เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวของใคร ผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Warner Brothers Discovery คือ 2 กองทุนด้วยกัน และ 2 กองทุนนี้ไม่ได้ขึ้นกับครอบครัวใด มันเป็น 2 กองทุนซึ่งบริหารโดยมืออาชีพ และใหญ่มาก ใหญ่ระดับครองโลก คือมันใหญ่ระดับรายได้เยอะกว่า GDP ประเทศ Vanguard เนี่ยได้เงินทุนหรือกองทุนที่บริหารมาจากนักลงทุนที่มาซื้อกองทุนของ Vanguard เอง ไม่ได้มีเจ้าของภายนอกหรือบริษัทแม่ที่ใส่เงินให้ แล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเป็นเจ้าของ Vanguard คือจากนักลงทุนที่ซื้อกองทุนของ Vanguard คนทั่วไปสถาบันกองทุนบำเหน็จบำนาญและอื่นๆเมื่อคุณลงทุนในกองทุนของ Vanguard เช่น VOO VTI VTSAX และอื่นๆเนี่ยเงินของนักลงทุนก็คือเงินในกองทุนที่ Vanguard บริหาร แต่ผู้ซึ่งบริหาร Vanguard เนี่ยเก่ง ผู้ซึ่งบริหาร Vanguard หลักๆ มีผู้บริหารสูงสุดอยู่ 2 คน คนซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคือแซมมี่ราจามนีคนซึ่งเป็นประธานใหญ่คือมาร์คลอฟริชนะฮะคราวนี้ทั้ง 2 คนนั้นเนี่ยครอบครัวเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ Vanguard แต่เขาบริหารแบบที่เป็นมืออาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกองทุนเยอะมาก จนในที่สุดเนี่ย Vanguard ถือหุ้นในทั้ง BlackRock และถือหุ้นโดยตรงทั้งใน Warner Brother Discovery แล้วก็ถือหุ้นอีกบริษัทอื่นเยอะแยะมากมาย รายได้ของ Vanguard มาจากค่าธรรมเนียมของกองทุนหรือ expense ratio Vanguard ไม่ได้เงินทุนจากผู้ถือหุ้นภายนอก เพราะ Vanguard ไม่ได้เป็นบริษัทมหาชน และไม่มีเจ้าของเป็นนักลงทุนภายนอก บริษัทไม่ได้มีผู้ถือหุ้นที่เป็นรายบุคคลแบบที่เป็นครอบครัวครอบครัวเดียว Vanguard เก็บค่าใช้จ่ายจากการบริหารกองทุนในอัตราซึ่งต่ำนะฮะรายได้นำไปใช้ในการบริหารบริษัทมีเงินเหลือ และจะถูกคืนให้กับผู้ซึ่งลงทุนในรูปแบบค่าธรรมเนียมที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โครงสร้าง Mutual Ownership Model แบบนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างของ Vanguard นะฮะ ปัจจุบันเนี่ย Warner Brother Discovery เขากำลังพิจารณาขายหรือแยกขายทรัพย์สินธุรกิจบางส่วน Asset Business Units โดยที่มีทรัพย์สินเด่นๆ ที่อาจจะถูกแยกขายหรือแบ่งโครงสร้างออกเป็นบริษัท 2 แห่งด้วยกันนะครับ รอบนี้ก็คือธุรกิจ Network แล้วก็ Cable Linear TV แล้วก็ Global Network นะฮะช่อง Cable Digital TV ดั้งเดิมทั่วโลก กีฬาข่าวสารคดี ซึ่งรวมช่องต่างๆที่ WBD เนี่ย Warner Brother Discovery ถืออยู่ในบริษัท เขาเป็นเจ้าของคอนเทนต์ซึ่งอยู่ในช่องต่างๆ ในช่องเคเบิลในสหรัฐด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Discovery ไม่ว่าจะเป็น WB Network Streaming แล้วก็สตูดิโอผลิตหนัง แล้วก็ลิขสิทธิ์ Intellectual Property Rights ที่จะได้ถ้าซื้อก็สำคัญ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็น Library of Content ก็เป็นการพิจารณาทางเลือกอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเดียวนี้จะจบลงอย่างไร แต่ว่าถ้าดูจากความเป็นไปได้แล้วคือว่าถ้า Netflix ซื้อ Warner Brother Discovery เนี่ยคณะกรรมาธิการพาณิชย์ในส่วนกลาง Federal Trade Commission ไม่น่าจะอนุมัติ เพราะว่า Netflix เนี่ยเป็นผู้ซึ่งแข่งขันโดยตรงกับ HBO Max แล้วกลายเป็นว่า 2 เจ้าใหญ่เนี่ยควบรวมกัน หรือ Netflix ซื้อคู่แข่ง ซึ่ง FTC ไม่น่าจะอนุญาต เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นต้องคำนึงถึงความเป็นจริงว่าเงินจากทางซาอุดิอาระเบียค่อนข้างหนา อาจจะมีการเสริมเงินจากซาอุดิอาระเบียเข้ามา เพื่อช่วยให้ลูกของ Lawrence Ellison เนี่ยทำดีลได้ โดยที่มีเงินสดมากพอที่จะแข่งกับ Netflix และเสร็จแล้วข้อตกลงที่จะทำถ้าเป็นลูกของ Larry Ellison ทำเนี่ยรัฐบาลทรัมป์จะเป็นมิตรด้วย เพราะว่า Larry Ellison เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของทรัมป์ Larry Ellison เป็นคนซึ่งดึงเจ้าของ SoftBank เนี่ยมาร่วมลงทุนใน AI ให้ทรัมป์เจ้าของ SoftBank และ Larry Ellison เป็นเพื่อนทรัมป์ทั้งคู่ เพราะฉะนั้น Federal Trade Commission ในสหรัฐเนี่ยน่าจะอนุมัติข้อตกลงในการควบรวม ถ้าเกิด Skydance จะใช้ Paramount ในการซื้อ Warner Brothers Studio ผมคิดว่าเมื่อดีลต่างๆ ทั้งหมดนี้จบลงเนี่ยไม่ได้จะทำให้ทรัพย์สินของบิดานั้นมีมากขึ้น ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น คือโมเดลของการเติบโตของ Larry Ellison เนี่ยคือเขาโตมาด้วย Product ที่เขาสร้างขึ้นมาที่เขาปั้นขึ้นมา เขาไม่ได้โตมากับการซื้อ asset ถ้าเขาสร้าง Product สร้างการให้บริการขึ้นมา ซึ่งมันเป็น ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในการให้บริการลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้โตมาจากการทำ mergers and acquisition ในรูปแบบที่เป็นการซื้อคอนเทนต์หรือซื้อสตูดิโอแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเดวิดเอลสันคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนในแบบที่อยากได้อะไรก็จัดให้ แต่ผมไม่เชื่อว่าเมื่อทั้งหมดนี้สิ้นสุดลงแล้วเดวิดเอลสันเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ให้ธุรกิจครอบครัวทั้งหมดมีสูงกว่าเดิม โดย valuation ของธุรกิจทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ นี่คือเดวิดเอลสันเพราะฉะนั้นคนนี้คือมาแรงที่สุดณเวลานี้มาแรงที่สุดณเวลานี้